ช่องนิยายแมวน่ารักฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับหากเกิดการแปลผิดหรือเสียงเบาลงต้องขอโทษด้วยนะครับสนับสนุนได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
สีเขียวในเรื่องหมายถึงสวมหมวกเขียว หรือความหมายตรงตัวของภาษาจีนที่ใช้คำว่าไดเอลยูเมาซี่มีความหมายแฝงก็คือการสวมเขาหรือการที่ฝ่ายหญิงมีชู้โดยที่ฝ่ายชายไม่ระแคะระคายนั่นเองเจ้าค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เด็กที่เติบโตมากับความรุนแรงในครอบครัวพวกเขาจะกลัวความเจ็บปวดหรือไม่ รูปลักษณ์ที่น่าอายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพ่อแม่ โดยเฉพาะแม่จ้องมองพ่อด้วยความขยะแขยง เตรียมพร้อมที่จะคิดออกแต่เย่ซวนกล่าวต่อว่าไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรมันก็ไม่ใช่ความจริงเลย คุณต้องการทำให้หลินเฟิงเสียชื่อเสียงและทำให้เขาสูญเสียความไว้วางใจจากเพื่อนในนาม ถ้าอย่างนั้นให้ทุกคนดูว่าเขาเป็นเด็กแบบที่คุณกำลังพูดถึงหรือไม่ เสียงของเซเว่นเซเว่นซีโร่ลดลงเย่ซวนกระตุ้นลูกปัดฝุ่นสีแดง วินาทีถัดไปหลินเฟิงซึ่งโตขึ้นมากปรากฏตัวในภาพ เขาดูเหมือนวัยรุ่นเขาถือกระเป๋านักเรียนเดินเข้าไปในโรงเรียน นักเรียนคนอื่นๆอยู่ในกลุ่มสามหรือห้าคนและลักษณะการพูดคุยของพวกเขาเต็มไปด้วยอากาศที่อ่อนเยาว์ แต่ดูที่หลินเฟิงเห็นได้ชัดว่าในวัยที่กระฉับกระเฉงที่สุด แต่เขาเดินเงียบๆโดยก้มศีรษะลงราวกับว่าเขาไม่ต้องการดึงดูดความสนใจใดๆ เข้าไปในห้องเรียนหลินเฟิงเพิ่งนั่งลงนักเรียนสองสามคนที่ไม่ได้สวมชุดนักเรียนล้อมรอบเขา หนึ่งในนั้นพูดโดยตรงหลินเฟิงคุณทำได้ไม่ว่าการสอบหรือการสอบจะเป็นอันดับแรกในเกรด ครูยังคงใช้คุณเป็นต้นแบบในการดุเราทุกวัน เมื่อวานนี้หลังจากการประชุมผู้ปกครองและครูพ่อของฉันทุบตีฉันหลังจากที่ฉันกลับไป ยังบอกด้วยว่าทุกคนเป็นนักเรียนทำไมฉันถึงมีช่องว่างขนาดใหญ่กับคุณสามสิบห้า คุณบอกว่าบัญชีนี้ฉันควรขอใคร หลินเฟิงก้มศีรษะลงและพูดอะไรไม่ออก นักเรียนเหล่านั้นไปไกลกว่านั้น เขาคว้ากระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาโดยตรงและโยนมันออกไปนอกหน้าต่าง หลินเฟิงไม่ขัดขืนเพียงแค่ยืนขึ้นและต้องการลงไปชั้นล่างเพื่อรับกระเป๋านักเรียน แต่เพิ่งลุกขึ้นนักเรียนคนหนึ่งเตะเขาที่ท้องเสียงระฆังดังขึ้น พวกเขาไม่กล้าไปไกลเกินไปจากนั้นเขาก็ขู่ว่าหลินเฟิงเรื่องนี้ยังไม่จบ อย่าออกไปหลังเลิกเรียนมาชำระบัญชีกันเถอะ ถ้าคุณกล้าวิ่งฉันสัญญาว่าจะทำให้มันยากสำหรับคุณที่จะเดินในโรงเรียนในอนาคต บ่อยครั้งที่มีนักเรียนที่ไม่ดีเหล่านี้ในโรงเรียน พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ชอบเรียนแต่พวกเขายังปฏิบัติต่อนักเรียนที่เรียนดีเช่นเดียวกับหนามในสายตาของพวกเขา แต่คนอื่นๆไม่ได้ตั้งใจจะช่วยหลินเฟิงใบหน้าทั้งหมดเงียบกริบ มันไม่มีอะไรแปลกสามารถมองเห็นได้หลินเฟิงเหงามาก และตัวการหลักที่ทำให้เขากลายเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติแล้วปัจจัยครอบครัว เขาไม่ต้องการคบหาสมาคมกับใครไม่มีเพื่อนเลยเมื่อเวลาผ่านไปโดยธรรมชาติจะไม่มีใครช่วยเขาเมื่อเขาต้องการ ทันทีที่หน้าจอเปลี่ยนไปก็ถึงเวลาไปโรงเรียน หลินเฟิงถูกล็อกที่มุมห้องโดยนักเรียนหลายคน มันเป็นการชกต่อยและเตะแต่หลินเฟิงไม่ได้พูดอะไรสักคำเพียงแค่กอดหัวของเขาและกอดกันเป็นลูกบอลปล่อยให้พวกเขาลงมือทำ บางทีมันอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะน่าเบื่อ หลายคนต่อสู้กันสักพักแล้วหยุด แต่เขายังคงพูดว่าหลินเฟิงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ผมขอบอกคุณในอนาคตสังหรับพี่น้องของเราคุณควรจะยอมรับใบหน้าที่ตายแล้วของคุณดีกว่า ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาชนะคุณ หลังจากนักเรียนสองสามคนจากไป สี่จุดเก้า หลินเฟิงค่อยๆลุกขึ้นยืนแต่ดวงตาของเขายังคงหมองคล้ำมาก การทุบตีที่โหดเหี้ยมในตอนนี้ทำให้เขาตบดินใส่ชุดนักเรียนเท่านั้น ดูเหมือนจะไม่ได้รับความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญใดๆ จากนั้นเขาก็กลับบ้านพร้อมกับกระเป๋าในมือเพื่อนำเป็นทุกข์อยู่พักหนึ่ง เพราะพวกเขามีความชัดเจนมากเมื่อเทียบกับการทารุณกรรมที่ฉันถูกกระทำมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก การทุบตีของนักเรียนเหล่านี้ไม่มีอะไรเลย สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนที่ไม่มีมโนธรรมก็กล่าวหาผู้อื่นว่าไม่มีมโนธรรม หลินเฟิงกลับบ้านคุณยายและยายยังไม่กลับมาแม่ของเขาเห็นว่าเขาสกปรกแค่ไหน เขาขมวดคิ้วและพูดว่าทำไมคุณถึงกลับมาเป็นแบบนี้อีก ชุดนักเรียนไม่ได้ซื้อด้วยเงินเหรอ การซักเสื้อผ้าไม่เสียน้ำหรือไม่ มันน่าร่าคาน พ่อยังมองไปที่หลินเฟิงขณะถือไวน์ เขาเยาะเย้ย คุณสามารถบอกได้ว่าคุณถูกทุบตีอีกครั้งในพริบตา ฉันไม่เข้าใจคุณเป็นลูกชายของฉันหรือเปล่า ทำไมขยะจัง สามสิบห้า ตอนที่ผมอยู่ในโรงเรียน แม้แต่พวกอันธพาลศูนย์สองคนนอกโรงเรียนก็ไม่กล้ายั่วยุฉัน ทั้งสองไม่เพียงแต่ไม่สนใจหลินเฟิงเท่านั้น แต่มีการร้องเรียนและเยาะเย้ยทุกประเภท แค่คุยกันประตูเปิดอีกครั้งแม่รีบลุกขึ้นวิ่งไปที่ด้านข้างของลินเฟิงแสดงท่าทางวิตกกังวล และพ่อก็ดูก้าวร้าวเช่นกันเมื่อเห็นคุณปู่และคุณยายเดินเข้ามาเขาก็พูดทันทีว่าลูกชายบอกฉันเร็วๆว่าใครทุบตีคุณ กล้าที่จะเอาชนะลูกชายของฉันฉันเหนื่อยกับการใช้ชีวิตจริงๆ เก้าสิบห้า ทันทีที่ปู่ย่าตายายเข้าประตูพวกเขาได้ยินสิ่งที่พ่อพูด เขารีบมองไปที่หลินเฟิงที่สกปรกไปหมดเขาถามด้วยความเป็นห่วงเสี่ยวเฟิงมีอะไรผิดปกติ แม่พูดอย่างเศร้าๆทันทีแม่เสี่ยวเฟิงถูกทุบตีอีกครั้ง เก้าสิบเก้า ดูสิเสื้อผ้าถูกฉีกหมดมันโหดเหี้ยมแค่ไหนเสี่ยวเฟิงเป็นเด็กที่ประพฤติตัวดีในครอบครัวของเรา มันต้องถูกรังแกแม่เสร็จพ่อของฉันออกมาจากห้องน้ำพร้อมไม้ถูพื้น ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบทำเขากล่าวว่าเสี่ยวเฟิงรีบไปบอกฉันว่าใครตีฉันห้า ฉันจะไปหาพวกเขาตอนนี้และให้คำอธิบายแก่คุณดูรูปร่างหน้าตาของทั้งคู่ คุณปู่ขมวดคิ้วทันทีโอเคนี่หน้าตาเป็นอย่างไร เรามาดูกันว่าเสี่ยวเฟิงมีอาการบาดเจ็บก่อนหรือไม่สามสิบห้า คุณไม่เข้าใจว่าอะไรสำคัญที่สุดและคุณคุณจะทำอะไร ตอนนี้เป็นสังคมที่ปกครองโดยกฎหมายและทุกอย่างให้ความสนใจกับความจริงข้อเดียว การต่อสู้เป็นสิ่งที่คนไม่ลงตัวทำดูเสี่ยวเฟิงก่อนจากนั้นเมื่อคุณไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ไปโรงเรียนกับคุณและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้านักเรียนคนอื่นตีให้พ่อแม่ของพวกเขาแก้ไขมัน สามสิบห้า คุณปู่ยังมีเหตุผลมากมันไม่ได้หายไปเพราะการลูบคลำ เช้าตรู่ผู้ปกครองตื่นแต่เช้าพาหลินเฟิงออกจากประตูด้วยกัน แต่ไม่ไกลจากบ้านทั้งสองหยุดถึงลินเฟิงโอเคไปโรงเรียนด้วยตัวเอง สามสิบห้า อย่าลืมบอกปู่ย่าตายายของคุณเมื่อคุณกลับจากโรงเรียน เรื่องนี้ได้รับการจัดการแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเจาะจงเกินไปเพียงแค่บอกว่าเราได้แก้ไขแล้ว ถ้าคุณกล้าพูดเรื่องไร้สาระระวังว่าฉันจะฆ่าคุณ ใบหน้าที่น่าเกลียดของพ่อแม่ถูกแสดงออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้ง การปรากฏตัวต่อหน้าปู่ย่าตายายเป็นเพียงการแสร้งทำเป็น หน้าจอจะสิ้นสุดลงทุกคนไม่เพียงแต่รู้ว่าหลินเฟิงทะเลาะกับใครบางคนหรือไม่ ข้าพเจ้าเห็นพ่อแม่ชัดเจนยิ่งขึ้นแม้แต่ลูกชายของพวกเขาเองก็ถูกทำผิดพวกเขาก็เมินเฉย พ่อแม่เช่นนี้มีค่าควรที่จะบอกว่าพวกเขาได้ปฏิรูปตัวเองหรือไม่ หากคุณไม่ต้องการอยู่ในบ้านของปู่ย่าตายายของคุณคุณสามารถกินและดื่มได้ คาดว่าพวกเขาจะไม่มองไปที่ลินเฟงโดยตรงโดนเย่ซวนตบหน้าอีกครั้ง พ่อค่อนข้างอายแต่เขายังคงพูดอย่างดื้อรั้นเสี่ยวเฟิงคุณมีมโนธรรมหรือไม่ ไม่ว่าแม่ของคุณและฉันจะแย่แค่ไหนเราก็ยังคงเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของคุณ แต่ตอนนี้คุณกำลังสมรู้ร่วมคิดกับคนนอกคุณพยายามทำให้เราโกรธหรือไม่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เราทำเช่นนี้เพราะเรากลัวว่าเขาจะเรียนรู้ไม่ดี บางทีการเห็นการสมรู้ร่วมคิดและการวางอุบายอาจไม่ได้ผล พ่อของฉันเริ่มลักพาตัวทางศีลธรรมจริงท้ายที่สุดจะไม่มีหลินเฟิงหากไม่มีพ่อแม่ของเขา คนโบราณกล่าวว่าร่างกายคือผู้ที่ได้รับพ่อแม่และนี่คือความเมตตาที่ไม่สามารถตอบแทนชีวิตได้ แต่ภาษาแบบนี้แต่มันทำให้เพื่อนนามโกรธมากเขายังพูดผ่านเขื่อนกั้นน้ำฟังพวกคุณผายลมที่นี่ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณกลายเป็นพ่อแม่ได้อย่างไร ถ้าฉันเป็นหลินเฟิงฉันก็คงอยากให้ผมไม่เกิดช่างเป็นใบหน้าและกล้าที่จะลักพาตัวทางศีลธรรมแม้ว่าหลินเฟิงจะไม่หันหน้าไปทางคุณแม้แต่เด็กคนนี้ก็ใจดี พ่อของฉันทุบตีฉันและแม่ของฉันเมื่อฉันดื่มมากเกินไปฉันรู้ว่ามันจะเป็นฝนฟ้าคะนองเมื่อฉันเริ่มต้นกับพ่อแม่ของฉันแต่ฉันเอาชนะเขาต่อไปเพราะเขาสมควรได้รับมันสามสิบห้า มีพ่อแม่ไม่มากนักที่ปฏิบัติต่อลูกไม่ดีหลินเฟิงไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน แต่สิ่งที่เขาประสบนั้นมากกว่าความรุนแรงในครอบครัว อาการบาดเจ็บหายทันเวลาแต่บาดแผลทางจิตใจไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ทันเวลา เย่ซวนมองไปที่หลินเฟิงพูดอย่างไม่แยแสเสี่ยวเฟิงมาบอกฉัน คุณเคยรู้สึกถึงความรักของพ่อและความรักของแม่ในคนสองคนนี้หรือไม่ หลินเฟิงก้มศีรษะลงราวกับกำลังคิดเพื่อนามบอกว่าให้หลินเฟิงบอกความจริงไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร แต่มันเกินความคาดหมายของทุกคนหลินเฟิงพยักหน้าจริงๆ เขากล่าวว่าผมรู้สึกอย่างนั้นคำตอบนี้ทำให้เพื่อนนามประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่พ่อแม่ก็รู้สึกสงสัยโดยไม่รู้ตัวแต่พวกเขาก็ไม่ได้แสดงออกมา แต่เขายืมคำพูดของลาทันทีคุณเคยได้ยินไหมเสี่ยวเฟิงพูดเองรู้ว่าเราสองคนดีกับเขา คุณคนนอกยังคงพูดจาขาดความรับผิดชอบที่นี่เย่ซวนไม่สนใจพ่อของเขาเลย เขายังคงพูดกับลินเฟิงต่อไปว่าสิ่งที่คุณพูดควรเป็นเวลาที่คุณเข้าโรงเรียนมัธยมและได้รับทุนการศึกษา หลินเฟิงพยักหน้าและตอบว่าใช่พ่อแม่ดูเหมือนจะคิดถึงเวลานั้น คำพูดที่เขาต้องการจะพูดติดอยู่ในลำคอของเขาทันที เย่ซวนยิ้มเล็กน้อยเขาพูดเบาๆว่าทำไมคุณไม่พูดอะไร ดูเหมือนว่าคุณจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ด้วย เสี่ยวเฟิงรู้ว่ามันเป็นของปลอมทั้งหมดแต่เขาก็ยังถือว่ามันเป็นหนึ่งในความทรงจำที่มีความสุขไม่กี่อย่างห้า แล้วพวกคุณทำยังไงยิ่งเพื่อนนามฟังมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้น แต่แม่กัดกระสุนและพูดว่าคุณหยุดพูดเรื่องไร้สาระ คุณไม่ได้แค่พูดถึงเราที่เอาทุนการศึกษาไปมีอะไรผิดปกติกับเรื่องนี้หรือไม่ เสี่ยวเฟิงอายุเท่าไหร่ในตอนนั้นเขาทำอะไรกับเงินมากมาย แล้วถ้าคุณไม่เรียนรู้ละได้ยินสิ่งนี้เย่ซวนตอบทันทีกลัวการเรียนรู้ที่ไม่ดีหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นคุณควรเป็นห่วงเขาพ่อแม่พยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เย่ซวนถามทันทีว่าแล้วทำไมคุณถึงทำร้ายเขา ทันทีที่คำนี้ออกมาพ่อแม่ทั้งสองคนพูดไม่ออกเย่ซวนพูดอย่างเฉยเมยฉันไม่รู้จะพูดอะไร ของเจ้าเจ้าถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าพวกคุณทำได้อย่างไร เสียงหยุดลงลูกปัดฝุ่นสีแดงได้ทำแผนที่ภาพแล้ว และในหน้าจอหลินเฟิงยืนอยู่ที่ประตูพร้อมที่จะเอากุญแจไปเปิดประตู ก่อนที่เขาจะพบกุญแจประตูถูกเปิดจากด้านในจากนั้นดิฉันเห็นแม่ยิ้มเหมือนดอกไม้และพูดว่าลูกชายคุณกลับมาหรือยัง มาเถอะแม่ของฉันทำโต๊ะอาหารอร่อยวันนี้เข้ามาอย่างรวดเร็ว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หักซี่โครงลูกชายของคุณคุณมีอัธยาศัยดีมาก ในชีวิตของหลินเฟิงตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่เพิ่งมีประสบการณ์ว่าพ่อแม่ควรจะเป็นอย่างไร แต่นี่กินเวลาเพียงไม่กี่นาทีในสายตาของเพื่อนนามันไม่น่ากลัวที่ไม่เคยไปที่นั่น สิ่งที่น่ากลัวคือสิ่งที่โหยหามาเป็นเวลานานเพิ่งได้รับแต่หายไปเหมือนกระจก นี่เป็นสิ่งที่น่าวิตกที่สุดข้อเท็จจริงมีความชัดเจน พ่อแม่ยังคงโกหกเพื่อนนามขี้เกียจเกินไปที่จะดุคนไร้ยางอายสองคนนี้ พวกเขาไม่มีความนับถือตนเองในฐานะผู้ใหญ่เลยเห็นทั้งสองไม่พูด เย่ซวนพูดกับหลินเฟิงว่ามีอะไรอีกไหมที่คุณอยากจะพูด พูดกันเยอะมากสามสิบห้าถ้าใช้โอกาสนี้พูดทั้งหมดดีกว่า หลินเฟิงพยักหน้าเขาต้องการทำให้ทุกอย่างเป็นสาธารณะจริงๆ ให้ทุกคนเห็นว่าพ่อแม่ของพวกเขาน่าเกลียดแค่ไหนแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนความคับข้องใจและการบาดเจ็บที่เขาเคยประสบ แต่มันสามารถทำให้เขาจากโลกนี้ไปโดยไม่เสียใจเขารั้งไว้นานเกินไปและมันก็ไม่เลวเลยที่จะสามารถระบายออกได้เมื่อเขากำลังจะตาย ต่อจากนั้นหลินเฟิงกล่าวว่าคุณยายของฉันสุขภาพไม่ดี ฉันจากไปเพราะการช่วยเหลือกล้ามเนื้อหัวใจตายอย่างกระทันหันไม่ได้ผล ปู่ของฉันถูกตีอย่างหนักคิดมากเขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยหมดสติ การพูดซึ่งเขามองไปที่พ่อแม่ของเขาเขาพูดว่าแต่พวกเขา
ไม่เพียงแต่ฉันไม่ได้คิดถึงวิธีการรักษาปู่ของฉันเท่านั้น สามสิบห้า
แต่ผมเริ่มคุยกันว่าบ้านจะถูกแบ่งอย่างไรหลังจากปู่ของฉันเสียชีวิต มันเป็นการต่อสู้เพื่อสิ่งนี้มากกว่า เก้าสิบเก้า พี่น้องอาจต่อสู้แย่งชิงทรัพย์สินของพ่อแม่ ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่ดูดีฉันรู้ว่าทั้งสองคนไม่มีมโนธรรม แต่เพื่อนนามไม่ได้คิดอย่างนั้นคุณปู่ยังไม่ตายและดูเหมือนว่าพวกเขาจะใจร้อน ฟังหลินเฟิงพูดแบบนี้พ่อขัดจังหวะทันทีคุณหยุดผายลมที่นั่น หมอบอกว่าปู่ของคุณโชคดีกว่าดีห้าฉันคิดผิดไหมว่าผลพวงที่ตามมา บ้านหลังนี้เป็นของปู่ย่าตายายของคุณแม่ของคุณเป็นชาวต่างชาติที่ต้องการปล้นฉันควรปล่อยให้เธอมารอบๆหรือไม่ หลินเฟิงไม่พูดเย่ซวนอ้าปากและพูดว่าตามสิ่งที่คุณหมายถึงคุณต้องการบ้านจริงๆใช่ไหมสามสิบห้า ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงขายบ้านและแบ่งเงินเท่าๆกัน ศูนย์ขอดอกไม้คุณเคยคิดบ้างไหมว่าการทำเช่นนี้จะทำให้หลินเฟิงไม่มีที่อยู่อาศัย แม้ว่าแม่จะโกรธที่พ่อบอกว่าตอนนี้แต่ตอนนี้ทั้งสองคนมีจุดยืนเดียวกัน เมื่อเผชิญหน้ากับเย่ซวนเธอพูดตรงๆว่าฉันมีคุณมากพอแล้ว คุณมีส่วนร่วมมากในกิจการครอบครัวของเราคุณคิดว่าเรามีอารมณ์ดีขนาดนี้จริงๆเหรอ เย่ซวนยิ้มเขากล่าวว่าแน่นอนผมรู้ว่าคุณมีอารมณ์ไม่ดี ศูนย์จุดศูนย์ ไม่อย่างนั้นจะแลกบ้านเป็นเงินได้ยังไงและคนที่หักซี่โครงของลูกชายของเขาเองยังมีชีวิตอยู่ สามสิบห้า ทันทีที่คำนี้ออกมาลูกเรือต่างตกตะลึงไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เย่ซวนไม่ได้พูดอะไรในครั้งนี้กระตุ้นลูกปัดฝุ่นสีแดงโดยตรง ในหน้าจอมีเลือดที่มุมปากของลินเฟงแต่เขาถือสมุดทะเบียนบ้านไว้ในอ้อมแขนของเขาอย่างแน่นหนา พ่อแม่ของเขายืนอยู่ตรงหน้าเขาและมองเขาอย่างสุภาพด้วยสายตาเย็นชา ถ้าคุณไม่อยากตายก็แค่ให้สมุดบัญชีกับฉัน มิฉะนั้นอย่าโทษฉันว่าหยาบคาย เก้าสิบเก้า แต่หลินเฟิงไม่มีเจตนาจะปล่อยวาง เขาถึงกับโต้กลับว่าไม่ บ้านหลังนี้เป็นของคุณปู่คุณปู่ยังมีชีวิตอยู่คุณไม่สามารถขายบ้านได้ พัดสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึงเวลาแล้วที่คุณจะสนับสนุนเรา เมื่อเห็นว่าหลินเฟิงไม่ปล่อยมือแม่หยิบไม้ขึ้นมาจากด้านข้างโดยตรง ดวงตาของเธอจับจ้องอยู่ที่สมุดบัญชี อย่างไรก็ตามไม่มีร่างครึ่งเครื่องหมายของลินเฟิง และเขาพูดว่าคว้าเขาอย่าปล่อยให้เขาหนีไป พ่อได้ยิน ก้าวไปข้างหน้าทันทีและจับหลินเฟิงลง แม่ถือไม้ชี้ไปที่เขาและถามว่าฉันถามคุณครั้งเดียว อย่าปล่อยเซเว่นเซเว่นซีโร่ไม่รู้ว่าหลินเฟิงมีความมั่นใจมาจากไหน เขาที่ไม่เคยขัดขืนคำรามอย่างแรง อย่าปล่อยมือ เก้าสิบห้า แม่สบตาเธอให้แคบลงหยิบไม้ขึ้นมาทุบมันลงด้วยเสียงแตกของกระดูกที่คมชัด แขนของหลินเฟิงแสดงการโค้งงอที่ผิดธรรมชาติ สิ่งนี้ทำให้หลินเฟิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่มืออีกข้างหนึ่งยังคงยึดสมุดบัญชีไว้แน่นและจะไม่ปล่อยมือ แม่เริ่มหงุดหงิดเขายังคงโบกไม้ในมือของเขามันตกลงมาบนร่างของหลินเฟิงทีละคน จนหลินเฟิงเป็นลมใช้เวลานานในการเปิดมือของเขาและหยิบสมุดบัญชี ทันทีที่ทั้งสองคนเปิดประตูพวกเขาเห็นเพื่อนบ้านหลายคนยืนอยู่ที่ประตู เห็นได้ชัดว่าถูกดึงดูดโดยเสียงตะโกนของลินเฟิงไม่สามารถรอให้เพื่อนบ้านที่กระตือรือร้นที่จะพูด พ่อแม่พูดอย่างโกรธเคืองว่าออกไปจากที่นี่พวกคุณไม่มีอะไรทำเมื่อคุณอิ่มแล้วใช่ไหม ม้วนเพื่อนบ้านล้วนเป็นผู้สูงอายุหลังจากถูกพ่อของเขาตะโกนใส่เขาก็รีบเดินออกไปเพราะกลัวว่าเขาจะทำอะไรที่ไม่ลงตัว แค่ปล่อยให้พ่อแม่ไปจากนั้นพวกเขาก็เห็นหลินเฟิงเป็นลมในบ้านและรีบเรียกรถพยาบาล หลังการรักษาหลินเฟิงมีกระดูกหักหลายส่วนบนร่างกายของเขา ที่ร้ายแรงที่สุดคือแขนและซี่โครงแม้ศีรษะจะถูกตีอย่างหนักแต่โชคดีที่ไม่มีปัญหาใหญ่ บ้านถูกขายในไม่ช้าแม้แต่ล็อกประตูก็ถูกเปลี่ยนใหม่ โชคดีที่เพื่อนบ้านที่กระตือรือร้นได้ช่วยวางทุกอย่างไว้ที่บ้านชั่วคราวในห้องใต้ดิน แต่หลินเฟิงกลายเป็นคนไร้บ้านพ่อแม่ไม่รู้จะไปไหน ต้องเผชิญกับค่ารักษาที่สูงของปู่หลินเฟิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปทำงาน แต่หลังจากที่เพื่อนบ้านและโรงเรียนรู้เรื่องนี้แต่ผมไม่อยากให้เด็กยากจนคนนี้เลิกเรียนง่ายๆดังนั้นชุมชนจึงระดมทุนและโรงเรียนก็ยกเว้นลินเฟิงจากค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่นั่นเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอนอกจากไปโรงเรียนแล้วลินเฟิงยังใช้เวลาที่เหลือเกือบทั้งหมดในการทำงาน โชคดีที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วมิฉะนั้นแม้ว่าเขาจะมีความคิดเขาก็จะไม่สามารถตระหนักถึงมันได้ ดูที่นี่หลินเฟิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆเย่ซวนจบหน้าจอ จากนั้นฉันก็ได้ยินลินเฟิงพูดว่าสถานการณ์นี้ได้รับการบำรุงรักษาจนถึงเช้าตรู่ของเช้าวันนี้ เก้าสิบเก้า ปู่ย่าตายายของฉันบอกฉันเสมอว่าฉันหวังว่าฉันจะเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีได้ ห้า นั่นคือชีวิตที่ดีขึ้นฉันทำมันแต่ปู่ย่าตายายของฉันไม่เห็น เสียงของเขาเริ่มต่ำลงเรื่อยๆดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถยอมรับข่าวการเสียชีวิตของปู่ของเขาได้ เย่ซวนมองเขาและพึมพำว่าคุณพร้อมที่จะฆ่าตัวตายแล้ว เพราะคุณคุ้นเคยกับการทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะตึงเครียดตลอดเวลา ทันใดนั้นความสามารถในการผ่อนคลายทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ไม่พบความหวังและจุดประสงค์ใดๆใช่ไหมหลินเฟิงไม่ยอมแพ้ เพราะเย่ซวนพูดถูกประมาณ สี่จุดเก้า เขาจึงคิดอย่างนั้นแต่พ่อคำรามในขณะนี้ไอ้บ้า เมื่อคุณตายใครจะทำให้เราแก่ชราภาพคุณคิดว่าเราให้กำเนิดคุณโดยเปล่าประโยชน์จริงๆหรือ คุณทำเงินได้มากมายจากการทำงานนอกเวลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่คุณใช้มันไปกับอมตะเก่าๆฉันบอกคุณว่าเราเลี้ยงดูคุณใหญ่ขนาดนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะหาเงินมาสนับสนุนเรา สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การแก้แค้นมันจะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอเพื่อนำสามารถมองเห็นได้ชัดเจน พ่อแม่ไม่เคยมีงานจริงจังพ่อของฉันเป็นเหมือนผีเสื้อกลางคืนขอมันจากปู่ย่าตายายของฉันเสมอ ในทางกลับกันแม่ขึ้นอยู่กับผู้ชายที่จะกินทั้งสองคนคุยกันเรื่องการเลี้ยงดูหลินเฟิงให้ใหญ่โต ในความเป็นจริงพวกเขาสร้างหลินเฟิงและให้กำเนิดเขา เขาไม่เคยทำหน้าที่ของเขาในฐานะพ่อแม่เป็นเวลาหนึ่งวัน มันเป็นความกตัญญูและคุณธรรมในการดูแลพ่อแม่แต่พ่อแม่ของเขาทั้งสองไม่ได้เลี้ยงดูหลินเฟิง ทำไมปล่อยให้หลินเฟิงกลับไปสนับสนุนพวกเขา ศูนย์สอง ดังนั้นสังอารับผู้ปกครอง ไม่มีเพื่อนนามคนไหนคิดว่ามันถูกต้องแต่ในเวลาเดียวกันพวกเขาไม่ต้องการเห็นอุบัติเหตุของหลินเฟิง พวกเขาทั้งหมดเกลี้ยกล่อมเสี่ยวเฟิงผู้ปกครองไม่จำเป็นต้องเลือกแต่คุณสามารถเลือกเส้นทางที่คุณต้องการใช้ในอนาคต ใช่ลินเฟิงถ้าคุณกระโดดแบบนี้สองคนนั้นจะไม่เศร้าแต่พวกเขาจะเสียใจที่พวกเขาไม่สามารถสร้างรายได้จากคุณได้ น้องชายคนเล็กฟังฉันอย่ากระโดดเมื่อคุณกลายเป็นเจ้านายใหญ่ในอนาคตกลับมาหาพวกเขาและดูว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไรในเวลานั้น เพื่อนามห้ามปรามหลินเฟิงทีละคนแต่เย่ซวนอ้าปากและพูดว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการจะพูดควรจะจบใช่ไหม ฉันบอกคุณเพียงประโยคเดียวผู้ที่ได้รับเต่าจะช่วยได้มากขึ้นและผู้ที่สูญเสียเต่าจะได้รับความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย คุณควรเข้าใจว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร ห้า ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านและโรงเรียน ปู่ของคุณอาจล่วงลับไปนานแล้วนี่คือเครดิตของคุณ อีกครั้งที่ผู้คนกำลังทำอยู่และพระเจ้ากำลังเฝ้าดู ผู้ที่ทำความอยุติธรรมมากมายจะต้องถูกโจมตีหลังจากได้ยินสิ่งนี้คุณยังคิดว่าการกระโดดเป็นทางเลือกเดียวในตอนนี้หรือไม่ หรือคุณยังสับสนอยู่ไหมหลินเฟิงไตร่ตรองมานานแล้ว เมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้งดูเหมือนจะมีแสงสว่างในดวงตาของเขา เขาได้ยินเขาพูดว่าอาจารย์เย่ขอบคุณเหตุผลที่คุณขอให้ฉันบอกว่าไม่ใช่เพราะความเสียใจใช่ไหม เป็นเพราะฉันระงับคำพูดเหล่านี้ไว้นานเกินไปหลังจากที่คุณพูดแล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายและปลดปล่อยตัวเองห้า ใช่ไหมเย่ซวนไม่ตอบแค่ยิ้มเบาๆหลินเฟิงไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติมแต่ปล่อยลมหายใจยาวๆ เขาพูดช้าๆว่าขอบคุณสังอารับความกังวลของคุณฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไปรายงานตัวที่วิทยาลัย และจากที่นั่นเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉันในที่สุดเพื่อนนามก็โล่งใจ พวกเขารู้สึกหลินเฟิงควรคิดอย่างนั้นแต่ในเวลาเดียวกัน ผู้ปกครองก็พอใจมากเช่นกันเพราะสังอารับพวกเขาตราบใดที่หลินเฟิงยังมีชีวิตอยู่พวกเขาสามารถเรียกร้องต่อไปได้ แต่ในขณะนี้ฝนเริ่มตกลงมาบนท้องฟ้าหลังจากนั้นเพียงไม่กี่สิบวินาทีฝนก็หนักขึ้นทันที พ่อแม่พูดทันทีว่าเสี่ยวเฟิงคุณมีปัญหามากพอหรือยัง เนื่องจากปัญหาเพียงพอรีบกลับมากับเราฝนก็เริ่มหนักขึ้นและหนักขึ้น ฟังเสียงของพ่อแม่เพื่อนนามแทบรอไม่ไหวที่จะตบพวกเขาสองครั้ง แม้ว่าลินเฟิงจะไม่พร้อมที่จะฆ่าตัวตายแต่เขาก็มีเป้าหมายใหม่เช่นกัน แต่แวมไพร์สองตัวนี้คาดว่าพวกเขาจะกลายเป็นปัญหาของเขา แต่ในเวลานี้เสียงฟ้าร้องวูบวาบทำให้โลกสว่างไสวทันที สายตาเพิ่งฟื้นตัวทุกคนเห็นประกายไฟจากสายไฟฟ้าแรงสูงบนหัวของพ่อแม่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ วินาทีถัดไปในสายตาที่หวาดกลัวของพวกเขาสายเคเบิลที่ถูกตัดขาดตกลงมาบนร่างของพ่อโดยตรง ในชั่วพริบตาพ่อก็กรีดตาและล้มลงกับพื้นกระตุกและแม่ของฉันอาจรู้ถึงพลังของไฟฟ้าแรงสูง เตรียมพร้อมที่จะจากไปแต่สายเคเบิลลื่นไถลลงไปในแอ่งน้ำนักเรียนชั้นประถมศึกษาทุกคนรู้ว่าน้ำนำไฟฟ้าแม่เพิ่งเริ่มต้น ทันใดนั้นก็มีอาการกระตุกจากนั้นเขาก็ล้มลงกับพื้น ตอนจบนี้ไม่คาดคิดหลินเฟิงยืนอยู่บนดาดฟ้าจ้องมองศพพ่อแม่ของเขาอย่างว่างเปล่า น้ำตาร่วงจากมุมตาของเขาไม่มีใครสามารถบอกได้ไม่ว่าเขาจะเศร้าหรือเศร้าหรือเพราะเขาโล่งใจอย่างสมบูรณ์ มีเพียงเย่ซวนเท่านั้นที่พึมพำกับตัวเองการแก้แค้นมันจะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าอาจารย์เย่เลือกฉันฉันจะแขวนตัวเองอยู่เพศสัมพันธ์ หัวใจดวงน้อยของเราซีกำลังจะออกมาก่อน เก้าสิบเก้า ทุกคนไม่เกรียมกิลเดอร์จึงน่ากลัว แต่นี่เป็นการแก้แค้นด้วยมันเป็นเรื่องบังเอิญมาก ฉันจำได้ว่าคนในหมู่บ้านของเราถูกไฟฟ้าช็อตจนตายและคนทั้งคนก็กลายเป็นคาร์บอน ดูพ่อแม่ของพวกเขาล้มลงกับพื้นและร่างกายของพวกเขาถูกไฟไหม้ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดเกือบจะกลัวตาย เขายังคงถูหัวใจของเขาและอ้าปากค้างเพื่อหายใจและหลินเฟิงดูเหมือนจะไม่กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งโดยจ้องมองพ่อแม่ของเขาบนพื้น ทั้งนี้ท่านซวนกล่าวว่าผู้คนกำลังทำอย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้าทรงเฝ้าดู เก้าสิบเก้า ไม่ใช่ว่าการแก้แค้นจะไม่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงว่าเวลายังไม่มาถึง คุณใช้เวลาครึ่งแรกของชีวิตเพื่อพ่อแม่ของคุณและตอนนี้พวกเขาก็หายไปแล้ว คุณเป็นอิสระเก้าเสรีภาพเสรีภาพหลินเฟิงยังคงพูดซ้ำคำสองคำที่ไม่คุ้นเคยและคุ้นเคย คำสองคำนั้นอยู่ห่างจากเขานานเกินไปแม้ตอนนี้จะอยู่ตรงหน้าเขา เขาไม่อยากจะเชื่อกลัวว่ามันเป็นความฝันและทุกอย่างเป็นของปลอมเมื่อเขาตื่นขึ้นมา อาจารย์เย่ทั้งหมดนี้เป็นความจริงหรือไม่ ฉันเป็นอิสระจริงๆหรือหลินเฟิงชี้ไปที่ตัวเองเสียงของเขาสั่น โดยไม่ต้องรอให้เย่ซวนตอบผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดรู้สึกวิตกกังวลและตอบก่อนว่า จริงๆมันเป็นความจริงเด็กคุณเป็นอิสระเด็กคนนี้สับสนกับพ่อแม่ของเขา โอ้สาวน่าสงสารเย่ซวนยังพอยักหน้าใช่คุณเป็นอิสระ ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระในที่สุดฉันก็เป็นอิสระ ขอบคุณอาจารย์เย่ขอบคุณอาจารย์เย่สามสิบห้าหลังจากตื่นเต้นหลินเฟิงคุกเข่าลงและก้มลงกราบเย่ซวนเพื่อขอบคุณเขา เย่ซวนโบกมือและพูดอะไรไม่ออกปิดการเชื่อมต่อวิดีโอโดยตรง จากนั้นฉันก็ทักทายผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดด้วยคำพูดไม่กี่คำที่สุภาพ เย่ซวนกล่าวว่าตอนนี้การบอกโชคลาภครั้งต่อไปเริ่มต้นขึ้นสามสิบห้า ใครของคุณอยากบอกโชคลาภส่งเขื่อนกั้นน้ำทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาห้องถ่ายทอดสดก็ร้อนแรงทันทีและเขื่อนกั้นน้ำก็กลิ้งไปมาอย่างดุเดือด อาจารย์เย่มองมาที่ฉันอาจารย์เย่โปรดล้มสามสิบห้า อาจารย์เย่ฉันชื่อ ยู แอล เอ โอ ถ้าคุณนับฉันฉันจะจัดลูกสะใภ้หนึ่งร้อยแปดคนให้คุณ อาจารย์เย่ฉันเป็นราชินีแม่ฉันไม่ต้องการจักรพรรดิหยกอีกต่อไปฉันแค่มองคุณ ท่านอาจารย์ฉันต้องบอกว่าผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดกำลังต่อสู้กันอยู่และเพื่อให้เย่เอ็กอวนเลือกตัวเองเรื่องตลกต่างๆก็เกิดขึ้นทีละเรื่อง กล่าวว่าในท้ายที่สุดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็เสด็จออกมา ดวงตาของเย่ซวนกวาดไปทั่วเขื่อนอย่างรวดเร็วโดยขังผู้ชมด้วยบัตรประจำตัวชื่อแลนแลน สี่คลิก ศูนย์จุดสามห้า คำเชิญวิดีโอลิงก์วิดีโอครู่ต่อมาผู้หญิงในวัยสี่สิบของเธอที่มีใบหน้าเศร้าโศกปรากฏขึ้นต่อหน้ากล้อง ทันทีที่เขาเห็นเย่ซวนเขาก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นอาจารย์เย่อู้อู้อู้ ในที่สุดฉันก็อู้อูในที่สุดผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ขณะพูดไม่สามารถแสดงความตื่นเต้นได้ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดปลอบโยนกันเมื่อพวกเขาเห็นเจ้าเจ้ากล่าวว่า อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติที่จะตื่นเต้นที่ได้เห็นอาจารย์เย่และเราทุกคนเข้าใจสามสิบห้า ถ้าอาจารย์เย่เลือกฉันในวันนั้นฉันอาจจะแขวนคอตัวเองด้วยความตื่นเต้น คุณขึ้นไปชั้นบนฉันมองลงมาที่คุณถ้าคุณไม่ขึ้นไป อาจารย์เย่เลือกเขาต่อไปฉันต้องการดูเขาสดและแขวนคอตัวเอง เมื่อเห็นว่าผู้หญิงทุกคนตื่นเต้นและอ้าปากค้างเพื่อหายใจเย่ซวนก็หัวเราะ ไม่ต้องกังวลบอกฉันเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณก่อน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หันข้อศอกของคุณออกลูกชายของคุณไม่ช่วย ผู้หญิงคนนั้นสูดลมหายใจลึกๆ สองสาม ครั้งก่อนที่เธอจะชะลอตัวลงและพูดด้วยใบหน้าขมขื่น ฉันชื่อติงหลันและสามีของฉันชื่อเหลยเซิงเรามีลูกชายชื่อเลบาโอซี่เก้าสิบเก้า ครอบครัวของเราเป็นเจ้าของร้านอาหารแม้ว่ามันจะไม่รวยมาก แต่ครอบครัวมีความสุขด้วยกันแต่เมื่อปีที่แล้ว แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ทำลายชีวิตที่มีความสุขของครอบครัวเรา นั่นคือครึ่งทางผ่านคำพูดของดิ้งแลนเธอได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทมาจากชั้นล่าง คุณไม่จำเป็นต้องดูเพื่อให้รู้ว่าพ่อและลูกชายของเลเชงกำลังโต้เถียงกันก่อนสถานการณ์นี้เราไม่สามารถเห็นมันได้ปีละ สองสาม ครั้ง เป็นผลให้หลังจากแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาการทะเลาะวิวาทแบบนี้จึงกลายเป็นเรื่องธรรมดา ตอนแรกฉันไม่ต้องการที่จะใส่ใจกับมันแต่การทะเลาะวิวาทไม่เพียงแต่ไม่ได้ลดลงแต่กลับดังขึ้นแทน นอกจากนี้ยังมีเสียงของสิ่งต่างๆล้มลงกับพื้นและแตกสลาย อาจารย์เย่นี้สีหน้าของติงหลันรู้สึกเขินอายเล็กน้อย เย่ซวนโบกมือไปดูก่อนอย่ารอให้สามีของคุณทำลายบ้านของคุณ เออขอบคุณอาจารย์เย่สามสิบห้าติงหลันยิ้มอย่างอึดอัดใจหันหลังกลับและเดินลงมาชั้นล่างด้วยใบหน้าที่มืดมน ในระหว่างกระบวนการเขายังถือโทรศัพท์มือถือของเขาอาเซและไม่ได้ปิดการถ่ายทอดสด ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดเห็นสถานการณ์ชั้นล่างอย่างชัดเจน ข้าพเจ้าเห็นชายวัยกลางคนในวัยสี่สิบกระแทกแจกันในมือของเขาลงกับพื้น บังดุลตัวน้อยข้างๆเขากลัวมากจนกำหมัดลงก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไรเลย
ชายคนนั้นพูดอย่างโกรธเคือง คุณโตขึ้นกล้าโยนของเหรอ
คุณโยนฉันอีกครั้งมาอีกครั้งอย่าโยนมันลงบนพื้นคราวนี้โยนมันลงบนหัวของฉันโดยตรง ชายคนนั้นคือสามีของดิ้งแลนเลเชงและเซี่ยวปังดุลเป็นลูกชายของพวกเขาเลบาโอซี่ ฉันเห็นใบหน้าของเลบาโอซี่เหี่ยวย่นเหมือนขนมปังที่ถูกบีบ เขาพูดช้าๆไม่ใช่เพราะคุณให้ยืมรถของฉันกับลูกพี่ลูกน้องของฉัน นั่นคือรถคันใหม่ของฉันฉันยังไม่ได้ขับเลยครั้งสุดท้ายที่ฉันกลับมารถถูกเฉือนหลายครั้งและถูกขับหลายครั้งโดยละเมิดกฎระเบียบ ฉันไปสัมผัสสีและใช้จ่ายมากกว่า หกพัน หยวนหลังจากที่ฉันซ่อมมันฉันก็ได้มันกลับมาและคุณให้ยืมอีกครั้ง ฉันบอกว่าฉันไม่อยากยืม ในสายตาที่โกรธแค้นของพ่อเสียงของเลบาโอซี่ก็ลดลงเรื่อยๆ มันเหมือนแมลงวันร้องเจ๊กๆในตอนท้ายหน้าอกของเลเชงลุกขึ้นและล้มลงอย่างรุนแรงและเขาก็หอบอย่างหนัก ชี้ไปที่เลบาโอซี่เขาพูดว่านั่นคือวิธีที่ฉันสอนคุณ คุณไม่อยากยืมรถด้วยเหรอ คุณรู้สึกแย่กับเงิน หกพัน ดอลลาร์ของคุณหรือไม่ ฉันจะให้มันกับคุณ ฉันบอกคุณก่อนหน้านี้ว่าลูกพี่ลูกน้องของคุณสูญเสียพ่อของเขามันน่าสงสารมาก ปล่อยให้เขาเล็กน้อยเกี่ยวกับอะไรก็ตามคุณกำลังหันหูของฉันไปที่หูหนวกตอนนี้ไม่ใช่คุณ ทันทีที่คำพูดลดลงผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็หยุดที่เบงบูและเริ่มบ่นว่า พ่อ นี่มันเรื่องเงินเหรอ กุญแจสังฆคารคืออย่าหวงแหนมันหากคุณระวังมันจะถูกกับคุณหรือไม่ มันจะผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้ารถของฉันให้คนอื่นยืมและมันถูกลูบเมื่อฉันคืนมันอย่าขอให้ฉันให้ยืมเขาเป็นครั้งที่สอง ต้นกำเนิดของลูกพี่ลูกน้องคนนี้คืออะไรเขาใจดีกับครอบครัวของคุณหรือไม่ ใช่ลูกชายของฉันไม่ช่วยและคอยสนับสนุนลูกพี่ลูกน้องของฉัน หลังจากความโกรธผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องคนนี้ หินดิ้งแลนด์ถอนหายใจเขาเป็นลูกชายของสามีและน้องสาวของฉัน แขกที่ไม่ได้รับเชิญที่ฉันกำลังพูดถึงคือเรซาน้องสาวของสามีของฉัน สี่ร้อยแปดสิบ หน้ามันหมูตาบอดและเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นว่าเป็นคนหรือผี ตั้งแต่พี่เขยของฉันเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว สามสิบห้า เรซามาร่วมกับเรากับลูกชายของเธอ ว่ากันว่าเรารวยและมีบ้านหลังใหญ่ สามสิบห้า มันไม่เลวสังรับพวกเขาที่จะกินสังรับสองคนและมันก็ไม่เลวสังรับพวกเขาที่จะมีห้อง แบบนั้นเรซ่าก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา หลังจากที่เธอมาเธอก็ข่มขู่ต่อหน้าฉันและเป่าซี่ ยืมชุดเครื่องสังอางวันนี้และเกมคอนโซลในวันพรุ่งนี้ ห้า ฉันกำลังพูดถึงการยืมมันดีกว่าที่จะบอกว่ามันปล้นฉันไม่เคยจ่ายคืน ยิ่งไปกว่านั้น เธอมีสองหน้าต่อหน้าสามีของฉัน ไม่อ่อนแอ เก้าสิบห้า แต่ต่อหน้าเราหยิ่งผยองและข่มขู่เราว่าจะไม่บอกสามีของฉัน สามสิบห้า มิฉะนั้นเธอขอให้สามีของฉันหย่ากับฉันไล่ฉันและบาโอซี่ออกไปและทำให้ฉันไม่มีที่อยู่อาศัย ในตอนท้ายของสุนทรพจน์เขาโกรธมากขึ้นเรื่อยๆการแสดงออกของเขาโกรธและดวงตาของเขาดูเหมือนจะพ่นไฟออกมา เห็นได้ชัดว่าเธอรู้สึกร่าคานกับเรซ่าจริงๆแล้วมีสองหน้าในภาพยนตร์ของเด็กหญิงตัวเล็กๆ เขาบอกว่าถ้าเขาอยากหย่าเขาจะหย่าโดยคิดว่าเธอเป็นใคร สามสิบห้า ถ้าเป็นการหย่าร้างเธอจะแก้ให้พี่ชายของเธอทุกคืนหรือไม่ ห้า บางทีคนอื่นอาจจะสบายดีกับเรื่องนี้ สามสิบห้า คนดีกรมออร์โธปิดิกเยอรมันได้จัดให้ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็ตกใจเช่นกันหลังจากฟังมันดิ้งแลนด์กัดฟันและพูดแดกด้านมาก กุญแจสังฆคารคือสามีโง่ของฉันเชื่อ การฟังพี่สาวของเขาหว่านความบาดหมางกันทุกวันทำให้เราทะเลาะกันมากตอนนี้ ทันทีที่เสียงลดลงก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่ชั้นล่าง เนื้อหาเหมือนเดิมเพราะสินเชื่อรถยนต์ไม่ว่าเลเชงจะพูดอะไรเลบาโอซี่ก็ไม่ฟังและในที่สุดเขาก็บอกว่าเขาจะโยนกุญแจรถทิ้งไป ไม่มีใครสามารถหาได้ไม่มีใครอยากเปิดมัน ประโยคนี้ทำให้เลเชงร่าคานเขายกมือขึ้นและฟาดเข้าหาเลบาโอซี่ แตกสามสิบห้าเสียงตบดังขึ้นในห้องนั่งเล่นไขมันบนใบหน้าของเลบาโอซี่สั่นไหวและในไม่ช้ารอยนิ้วมือห้านิ้วก็ปรากฏขึ้น เมื่อเห็นว่าเลเชงต้องการแฟนคลับต่อไปติงหลันรีบไปหยุดตรงกลาง ถ้าคุณต้องการตีฉันตีฉันก่อนเก้าฉันเบื่อที่จะโต้เถียงเกี่ยวกับปัญหาของพี่สาวคุณตลอดทั้งวัน มันยากมากที่จะมีชีวิตอยู่ในวันนี้ฉันบอกคุณว่าคุณต้องปล่อยให้น้องสาวและคนอื่นๆของคุณไปในวันนี้สามสิบห้า เลบาโอซี่ยังปิดบังใบหน้าของเขาและซ่อนตัวอยู่ด้านหลังแม่ของเขาและตะโกนว่าใช่ลูกพี่ลูกน้องและคนอื่นๆต้องไปวันนี้ ศูนย์ขอดอกไม้เมื่อมองไปที่ดิ้งแลนด์มือที่ยกขึ้นของเลเชงก็ไม่สามารถโบกมือได้ คุณตรงกันข้ามตรงกันข้ามจริงๆคุณสองคนเห็นว่าฉันยังมีชีวิตอยู่และโกรธฉันใช่ไหม เธอเป็นน้องสาวของฉันน้องสาวของฉันเองและสามีของเธอเสียชีวิตและกลายเป็นหญิงม่าย คนไร้บ้านมาหาฉันและจริงๆแล้วคุณต้องการขับไล่เธอออกไปคุณยังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่ไหม ศูนย์จุดศูนย์ มือที่ยกขึ้นตบตักของเขาอย่างโกรธเกรี้ยวเลเชงชี้ไปที่ดิ้งแลนและคนอื่นๆมือของเขาสั่น ฉันยังคงเป็นภรรยาของคุณฉันยังคงเป็นลูกชายของคุณ ดิ้งแลนและเลบาโอซี่ตะโกนพร้อมกันสีหน้าไม่พอใจฉันไม่สนใจพี่สาวของฉันอยู่ในขณะนั้นอยู่แล้วฉันไล่น้องสาวของฉันออกไปไม่ได้มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรตอนนี้น้องสาวของฉันน่าสงสารมากคุณอดทนอะไรเลเชงหันหัวของเขาโดยไม่มองไปที่สองคนที่โกรธแค้นเมื่อเห็นว่าสามีของเธอไม่ได้ใส่น้ำมันและเกลือเขาจะไม่ฟังสิ่งที่เขาพูดติงหลันทำอะไรไม่ถูกและสามารถขอความช่วยเหลือจากเย่ซวนได้เท่านั้นท่านอาจารย์โปรดช่วยพวกเราด้วยเถิดให้สามีรู้ว่าพี่สาวของเธอเป็นคนแบบไหนรถตู้